สวัสดีค่ะพบกับช่องมาออฟกกอกนะคะ
มาแล้ว
โอ้ลุงมาคนเดียว
อ้าว มาผู้เดียวบ่เนี่ย
มาผู้เดียว
เป็นไง คนก็มา
ต้มเห็ด
ต้มเห็ด
ได้เพลือมาลุง ไม่ได้เพลือบ่ไม่ได้หิ้วไปบ่
บ่ได้หยัง ปิดแล้วนะคะ
ต้มเห็ดอยู่เดี๋ยวมาเอาก่อนให้มันเป็นนาทีก่อน
มาคนเดียวเนาะ ย่าทำอะไรย่าแกงเห็ดปะย่า
ต้มเห็ด
จ้า ว่าจะซุปเอา
ซุปเห็ด
ซุปเห็ดต้มแล้วก็ซุป
ครับผม จัดเลยย่า
ตอนนี้ก็ต้มอยู่ ก็เลยเห็นลุงมาก็จะมาเอาคลิปสักหน่อย
โอ้ไม่ไปหามาตื่มบ่
ไปจน
ไม่รู้จะหาแถวไหนแล้วมาตื่มก็
หาทั่วแล้วไม่ได้
ช่างพงไปหามาตื่มแน่
ไปหาที่ไหนเนาะมาตื่มเนาะ
นี่แถวสวนยางนี่ไม่ออกบ่
เนาะ
ออกถ้าแม่ไปเดินหาดีๆนะเห็น
เพราะว่ามันยังหนุ่มอยู่เนาะ
แต่ว่าเราเดินหาไม่ดีเราเดินแบบลวก
ใช่มันยังหนุ่มอยู่
เราก็ไปทำเมนูกับแม่ออฟ
ไม่รู้เขาจะย้ายหรืออยู่บ่วันนี้น่ะเนาะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้บ่
ครับยกพร้อมกันพร้อมกันสาม
โอ
เมื่อวานขัง้ค่อยข้างในวันนี้ขังค่อยข้างนอก
หลังเลย
เดี๋ยวขังแม่กับย่าสิ
เดี๋ยวเขาตามเข้าไปข้างหลังนะ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูต้มเห็ดเราดีกว่า
ไปดูต้มเห็ดโกแก๊ส
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็มาต้มกันนะคะฟดระบย่า
ยัง
แล้วใช้จองหันแบบนี้
ไฟมันคืออ่อนเนาะ
ว่าเป็นยังอันนี้คนก็ได้ โอ้ไฟแดงนี่เด้กำลังเดือดแล้วค่ะนะคะต้ม
เดือดแล้ว
อันนี้ต้มเห็ดนะคะ เห็ดปวกที่เก็บนะคะล้างสะอาด 2-3 น้ำแล้ว แต่เราก็จะเอาเฉพาะนะคะเห็ดนะคะ เพราะว่าย่าบอกว่าเมนู
เมนูซุปเห็ดเพราะว่าเมื่อคืนแม่ซีซุปอร่อย
ซุปนะคะ ก็ทำเหมือนก้อยนั่นแหละเนาะทำเหมือนก้อย
เหมือนเราทำเหมือนก้อย
หอมหอมแหมแหมแล้วมีแล้วบอกหอมหอม
บะมี่แล้วออกจากบ้านบ่ได้ก็ขังแล้ว
นี่เขาขังแล้วก็ออกมาได้ก็กินแต่เห็ดนี่ละสองคนเฮา <laughs> กินเห็ดเล่นแล้ว
ออกจากบ้านไม่ได้
สักพักก็จะสุกแล้วล่ะค่ะนะคะ นี่นะคะรอ
ไอ้นุมัน
นี่นะคะต้มเสร็จแล้วก็ตักมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาก้อยกันนะคะอันนี้คือ เห็ดนะคะเห็ดโคลนเห็ดโคนนะคะบ้านเราคือเห็ดตาบนะคะ FC นี่ เดี๋ยวเราให้น้ำมันหยดลงไปนะคะเดี๋ยวก็ ใส่เครื่องปรุงนะคะเป็นพริกนะคะข้าวคั่วหัวหอมนะคะน้ำปลาร้านิดนึง ชูรสนิดนึงนะคะประมาณนี้นะคะ FC แล้วก็ชิมนะคะว่าใครชอบรสอะไรก็ ว่าอร่อยหรือยังชิมดูนะคะก็ อร่อยก็สูตรของใครของมันนะคะทำเหมือนลาบก้อยปกติธรรมดานะคะเดี๋ยวรอดูค่ะรอยาอาชิเอาหอมมาก่อนแล้วค่อยก้อยนะคะ นี่นะคะก้อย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 เห็ด เห็ดโคนนะคะ
เห็ดโคน
ข้าวคั่วหัวหอมมีอยู่บ่ย่า
มี หมด
มีหมดนะคะนี่
ทำให้เย็นๆก่อนเนาะ
ค่ะ
เราจะก้อยเป็นดอกๆเลยเนาะ
จ้ะเพราะว่ามันดอกไม่ใหญ่
ก้อยเป็นดอกๆเลย ดอกไม่ใหญ่แล้วก็จะมี
ข้าวคั่ว
พริก
พริกคั่วใส่นั่นละย่าโอ้นะคะพอแล้วล่ะ <laughs> นี่เห็ดเผ็ดหลาย โอ้โห
เดี๋ยวย่าจะตำผัดพริกแจ่วหัวโปกด้วยให้ลุง
นะคะ หอมมาทันใดเลยนะคะ
แล้วก็มีหอมลงนะคะสิ หอมลงแล้วก็มี ปลาร้าสักหน่อย
มังนาวใส่อยู่บ่บักนาว
ใส่
บักนาวใส่ให้มันหอมๆนะคะ
ก็จะมีน้ำปลา
ค่ะ
แต่เราไม่ใส่เยอะเมื่อเราต้มเราใส่เกลืออยู่เลยเนาะ
จ้า
เราจะไม่ใส่เยอะนะคะด้วยน้ำปลาที่เราต้มสุกแล้ว
ปลาแดกสักหน่อยโอ้อย่าใส่หลายค่ะ
แล้วก็มี
มะนาว
มะนาว มะนาวลุงนะคะมะนาว
โอ้ยบักนาวก็ใหญ่แท้เนาะ
เป็นพิจิตร
อืดอ้าวย่าพอนะคะ
มะนาว เราก็คลุกเคล้านะ FC คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อร่อยมากค่ะทุกคนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ดูโอ้หอมมากเลยค่ะย่า
ก็จะประมาณนี้นะคะบอกว่าอันนี้คือเราลาบเห็ดก้อยเห็ด
ลาบเห็ดลาบเห็ดนะคะหรือว่าก้อยเห็ดนะคะนั่นเอง
ก้อย ว่าลืมผงซู
ผงนัวบ่ใส่กับบ่ได้เด้อค่ะ
<laughs> ลืม
มันสิบ่แซ่บคันบ่ใส่ผงนัวหั่น
ใส่มัน จะไม่อร่อย
มาเอามายดๆใส่ย่า ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยนัวหน่อย
ค่ะ อันนี้ก็จะขาดไม่ได้
นั่นแหละช้อน
ผงนัว
น้อยๆหนึ่งครึ่งช้อนนะคะเพราะว่าเห็ดมันก็มีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ครึ่งช้อน ความหวานอยู่ในตัวเราไม่ใส่เยอะ
ค่ะ นี่เรียบร้อยเดี๋ยวให้ย่าชิมเลย
มาดูกันนะ
เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็พร้อมสืบเอาซิมย่า
หน้าตา
โอ้แซ่บแล้วบ่
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วนะคะย่าก็เอาใส่จานเด้อเอาไปนะ อันนี้ก็ล้างเลย
พอคือจางๆสักหน่อย
จางๆก็ใส่เลย
น้ำปลาเนาะ
จ้าปลาร้าพอแล้ว
ปลาร้าพอแล้วเพราะว่านัวแล้ว
โอ้ปั๊บนะคะโอเคนะคะ ข้นๆแล้วก็ใส่จานโหลด ลงมาพอดีเลยเนาะ
ลุงมาแล้วพอดีจะหาข้าวไปให้ลุงเลย
ก็พอดีเห็ดออกเนาะพอดี
แล้วเราก็ใส่จาน
นี่นั่นแหละ
แม่ออฟก็แบ่งไปกิน
แบ่งไปกินนะเดี๋ยวไปให้เมย์ชิมนิดนึงก็พอ
น้องเมย์อยู่ข้างนอกเลย
เมย์อยู่นอกให้เพื่อนน้อยๆก็พอละ
เห็นเขาอยู่บ้านลานประสอเต็มเลย
นั่นแหละก็จะเอาไปให้เมย์ชิมนิดนึงก็พอแล้วย่า
แบ่งให้น้องเมย์อันนี้
ใช่
ใส่ถ้วยนี้ไปเลย
ได้ จะไม่ต้องเปลืองหลายถ้วย พอให้เขาได้ชิมนะก็พอแล้วล่ะค่ะย่านี่ของคุณย่านะครบแล้วได้
ครบแล้วเนาะ ค่ะก็สำหรับเมนูนี้นะคะ ก้อยเห็ดนะคะ FC ก้อยเห็ด
นี่เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องเมย์ชิมอันนี้ให้ย่าเอาไปให้ลุงนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้
อันนี้ไม่เคยกินนะ อันนี้ไม่เคยกินนะครับผมเนี่ยเป็นลาบ
เป็นลาบทำเหมือนลาบเรานี่แหละแต่ว่าต้มเห็ดให้สุกก่อนแล้วค่อยมาปรุงเหมือนลาบ
เห็น ต้มเห็ดน้ำสุกร แล้วเหมือนลาบหมูเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ เองชิม
อืมอืม
อันนี้คือไม่ได้ใส่ชูรสนะนี่
แต่เหมือน
ต้มใส่เกลือ
มันนัวพอดีเนาะ
เพราะว่าเห็ดมันมีความหวานอยู่แล้วค่ะคุณเอง
นัวพอดีเลยแม่ อ๋อเห็ดมันจะหวานอยู่แล้ว
มาถึงแล้วเหรอแม่อ๋อ
ปรุงมาถึงแล้ว
มาถึงแล้วค่ะ ก็แบ่งให้ลุงแล้วก็มาให้น้องเมย์นี่แหละ
อืมอร่อย
ให้เมย์ชิมดูว่าเป็นยังไง
อร่อย
ไม่ชินแล้วฮะเนี่ยชินแล้ว
ถ้าเราต้มใส่น้ำปลาร้าก็อร่อยเหมือนกัน
ครับ มันจะออกขมๆนิดนึงอ่ะเป็นผักอะไรนะ
อ๋อผักหอมเปรย์
ผักหอมเปรย์
มันไม่มีหอมบ้านเราเนาะ
มันไม่มีหอมบอกถึงใส่หอมปี
อืมขอบคุณครับ
มันไม่มีหอมก็เลยเลือกอันนี้ธรรมดาจะต้องเลือก
อ๋อ
ค่ะ
อร่อยมากเลย
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวต้องเอาไปทำกินแล้วเนี่ย